ให้หวยลาวไอ้นายน้อยก็ไม่มาหา
มายังไงก็มา
อืม
นี่
จะให้แต่ตาไปเนาะมันก็ไกลลูกมันขึ้นเครื่องบินมันก็ยังไกลขึ้นรถก็ขึ้นยากเนาะ ตาจะให้ไว้ลูกนะ ตาเขียนหนังสือมันไม่เป็นตาต้องใช้
เขียนหมดหนึ่งมิถุนาเลยตา
วันที่
ไม่เป็นไร
ตาเลยเด้อ ตาให้สองหางนะลูกนะ
โอ้
ครับ
ครับผมสาธุ ปลดหนี้ปลดสิน ปลดหนี้หมดสินนะครับ กดไลค์กดแชร์
ชัดครับเนาะ สองหางนะครับ เจ็ดแปดศูนย์เก้าห้าเจ็ดครับ ล่างนะครับล่าง
ร่างตาให้สองหางดูนะ ตาไม่วงนะซื้อกันให้ดีนะลูกนะ ซื้อกันให้ดีลูกนะ ถ้าไม่ถูกของตา ก็ถูกตัวบนลูก เลขล่าง ระวังของไอ้เด็กน้อยนะลูกนะงวดนี้ลูกงวดที่สี่ลูกนะ
สอง
ให้สองหางแค่นี้ลูก
สองนะครับเก้าแปดเจ็ด
เนี่ยโอ้เอาก็เอาเนาะไอ้ลูกคนนี้เนาะ
ตามไหม สัญญากันแล้วเนาะ
ก็มันเท่ากันเลยลูก
อ่า เอากันก็ไม่เป็นไรก็ต้องต้องวงรูว่าตามั่นใจตัวไหนอ่ะอ่า
เก้าแปด
เก้าแปดครับ
บนจะวงตัวไหนอ่ะ
ให้ซื้อเสมอกันได้ไหมลูก
ได้ได้
ถ้าตัวนี้ไม่ออกต้องออกตัวนี้ลูก
เน้นตัวไหนอ่ะ ดูตาเน้นตัวไหนวงให้เขาหน่อยก็ได้
โอ้
เออ
ย
เจ็ดแปดศูนย์
ชัวชัวร์ไปเลย
นี่ลูก ของตาลูกนะที่ให้ลูกหลานมาวันนี้ลูก ตาอยากกินหัวหมูของลูกหลานทั้งสามหัวลูกนะผลไม้ถาดใหญ่น้ำขาวสิบสองขวด
ได้ ได้ได้
น้ำส้มน้ำแดง
หันมาทางนี้หน่อยครับผม
โอ้นี่ลูกของตาลูก
เดี๋ยว มันเป็นอันนี้
นี่หัวใหญ่นะลูกนะ
รัฐบาลไทยนะนี่เนาะหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
หัวใหญ่ลูก
แม่แม่
ตาเซให้
ตาหันมาให้ลูกหลานดูทางนี้ด้วยครับตา
สามตัว เจ็ดแปดศูนย์
อืม
อืมช้าๆครับตา
สองตัวเก้า ห้าเจ็ด วงกลมให้ก็เจ็ดแปดศูนย์
มีตาเซเด้อผ่านล่างแม่แมวนะครับ
สองตัววงกลมให้
แทงกันให้ดีนะไอ้นางน้อย
จะแคปนะครับท่านผู้ชม
ไอ้นายน้อย
นะครับตัว
ครับ
แทงให้ดีลูกนะ
เจ็ดแปด
แทงให้ดีลูก
เก้าห้า
นี่ลูก
ห้านะครับเก้า
ไอ้ดาวเดี๋ยวตาจะจับลูกปิงปองให้ลูกนะ
เก้าแปด เจ็ดสองเก้าแปดเจ็ดสองครับ
เอา ถ้าถูกไอ้นายน้อย
ครับ
จะเอาอะไรมาให้ตาเนาะงวดหน้าตาขอ
ก็ตกลงก็หัวหมูสามหัวไม่ใช่นี่
สามหัว น้ำขาวสิบสองขวด
ครับ
ขอเป็นขวดใหญ่ได้ไหมลูก
ได้ได้
ขอเป็นสิบสองขวดใหญ่ ผลไม้ถาดใหญ่ ไข่ขึ้น เก้าสิบเก้าลูกลูก น้ำแดงน้ำเขียวสามขวดลูกนะ แล้วน้ำเปล่าสามแล้วก็นมเด็กน้อย จำไว้ลูกนะถ้าถูกสามตัวหรือสองตัวของตาต่องวดหวย บอกนางน้อยเจ็ดสี่ ตัวเดียวลูก หวยลาวลูกเนาะให้นางน้อยเจ็ดสี่นี่ก็ถูกไปนางน้อยกันหลายนะลูก อืม ยังไงถึงมาเนาะเนี่ยนางน้อยเนี่ยถ้าตาไม่ไปท้าก็ไม่มาอีกหรอกเนาะ
ตาท้ามาแล้วเราก็ต้องมาแล้ว
ล่างนะครับแม่แมวแมวโคราชครับ
เดี๋ยวตาก็ต้อง ตกลงตามนี้นะ
ใช่ลูก หัวหมูนะลูกนะ
หัวหมูสามหัวไม่ไม่ลืม
หัวหมูสามหัวผลไม้ถาดใหญ่น้ำขาวสิบสองขวดใหญ่ นม
แต่ตาอยากให้ที่นี่ดังไหมล่ะ
น้ำแดงน้ำเขียว อยากให้กลับมายังเก่าอีกนะเดี๋ยวตาจะมาช่วย
เห็นไหม นี่อุตส่าห์มาช่วยแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวจะให้กลับมายังเก่าอีกลูกจะให้ดังยังเก่าอีกนะ อืมแต่ที่บ้านเรามันก็มีโชคมีลาภเข้าอยู่แล้วนะบ้านนี้นางน้อยอยู่นะ
ครับ
เจ้าที่เจ้าทางดีด้วย
แต่ยังมาช่วยตายเฉยเนี่ยมาช่วยตายมันเงียบ
นางน้อยอ่ะเปิดให้ดีสิลูกเนี่ย เดี๋ยวก็บ้ารถตึงอีกแล้ว
อันนั้นมันไม่ยากหรอกตรงนั้นอ่ะ
นางน้อยจะเลิกลูกเดียวเนาะเป็นอะไรถึงจะเลิกเนาะ ไม่นายน้อย เป็นอะไรนางน้อยจะเลิกลูกเดียวลูกไม่อยากทำแล้วลูกเนาะเอากันเงียบๆลูกเนาะ
ครับ
โอ้ ไม่อยากเข้า คนมันเยอะโพดนางน้อยมันอายมันลูก เดี๋ยวตาต้อง นะลูกนะตัดให้ดีนะลูกนะ
ค่ะ
หนึ่งกับศูนย์ตัวเดียวกันนายนายน้อย
รัฐบาลไทยเด้อค่ะรัฐบาลไทย
เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ลูกตัดให้ดีนะลูกนะกันกันไว้สักหน่อยลูก
ครับ
เจ็ดแปดหนึ่ง
นี่ลูก
เจ็ดแปดศูนย์
อะไรนะเจ็ดแปดหนึ่ง
เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ลูกศูนย์ก็หนึ่งตัวเดียวกันลูกนะ
เจ็ดแปด
อ๋อ
ศูนย์กับหนึ่งตัวเดียวกันจ้ะ
เก้าแปดนี่ระวังให้ดีนะลูกนะกลัวจะเต็มตีนลูก
ครับ
อืม เอาแค่นี้ลูกนะ เดี๋ยวตาจะจับหวยลาวให้ลูก